นี่คืองาน เพิ่นมอบงานให้ ปลาเข็งน้อย มอบงานปลาเข็งน้อยมาทอดเด้อพี่น้อง ทอดปลาเข็งน้อย ลูกชายไปเกี่ยวข้าว ได้ปลาเข็งน้อยมา นี่ อันนี้หมู ป่นปลา น้ำแจ่ว ต้มหอย ปลาทอด หมูทอด ข้าวสวย นี่หม้อสมุนไพร ต้นไต้ใบ หมากยอ อ้อย แท้จริงก็ต้องต้นไต้ใบก็พอ อันนี้เป็นอาหารเสริม ทอดปลา จานไปใส่ก่อน ไอ้ <coughs> สุกแล้ว เดี๋ยวมันสิไหม้ เดี๋ยวมันสิไหม้ เดี๋ยวมันจะไหม้
ไหม้ยังไงไม่เห็นกลับ
มันสุกแล้ว กลับแล้ว
กรอบนี่สิ จังหน่อย
กรอบมันจะกลายเป็นไหม้
อู้ กรอบ
ทอดปลา ปลาหมอ
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
กินไปกินมานอนแนมกลางป่าอยู่
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อ กับข้าวพอกินเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กับข้าวน่ากินอร่อยจังเลย